หมอวรงค์ กร้าวถึงเวลาแล้วต้องร่วมกันล้างมรดกบาปคณะราษฎร ผู้สื่อข่าวไทยนิวส์รายงานว่า เก้า พฤศจิกายน นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี เดินทางมาที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ เพื่อยื่นเอกสารชี้แจงต่อกกต.กรณีที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ทำหนังสือถึง ให้นายแพทย์วรงค์เข้ามาชี้แจงข้อกล่าวหาพรรคไทยภักดี ล้มล้างการปกครอง และปฏิปักษ์ต่อการปกครอง ระหว่างการปราศรัยประชุมใหญ่วันที่ ห้า สิงหาคม ระหว่างรอสัมภาษณ์สื่อมวลชน ได้มีประชาชนเดินทางมาให้กำลังใจ นำดอกกุหลาบมามอบให้ด้วย นายแพทย์วรงค์เผยว่าถึงเวลาแล้วต้องร่วมกันล้างมรดกบาปคณะราษฎร รีเซ็ตระบบการเมืองไทย เพื่อสถาปนาระบอบการเมือง อันมีพระมหากษัตริย์ ประชาชนและฝ่ายการเมืองอยู่ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อให้แผ่นดินนี้ มีเสรีผาสุกร่มเย็นตลอดไป นั่นคือระบอบราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ ถือเป็นสากลของประเทศ ที่มาสถาบันของพระมหากษัตริย์ที่เป็นมาเป็นอยู่ และให้เป็นตลอดไป ให้อยู่เหนือระบอบประชาธิปไตย อันมีจักรวรรดิอเมริกาเป็นผู้บงการ ผมขอสรุปนะครับให้กับทุกท่านที่ติดตามไลฟ์ได้ทราบว่าพรรคไทยภักดี แม้เป็นพรรคเล็กไม่มีสสในสภา ไม่มีสสรัฐบาล แต่เรายืนยันความถูกต้องของประเทศไทยครับพี่น้อง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะยืนหยัดด้วยความถูกต้องของประเทศต่อไป นอกจากนี้นายแพทย์วรงค์ได้ยกเอาคำพูดของนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์มากล่าวทิ้งท้าย ผมเข้าใจว่าถูกคนแชร์กันเยอะมาก เพราะพี่น้องประชาชนนั้นอึดอัด เพราะฝ่ายค้านและรัฐบาล และองค์กรอิสระและพรรคการเมืองห่วยในประเทศไทย ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่สิงคโปร์พัฒนาได้ เพราะประเทศเขาโปร่งใส ประเทศของเราต้องเป็นแบบนั้น